สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง Photoelectric Sensor มิเตอร์สีแดงทำหน้าที่วัดไฟลบของ Op Amp มิเตอร์สีดำทำหน้าที่บอกไฟบวกของ Op Amp ทำการเปิดเครื่อง มอเตอร์จะหมุนอยู่ตลอด นี่คือตัวเซ็นเซอร์นะครับ ถ้านำเซ็นเซอร์เข้าไปเจอสีขาว มอเตอร์จะหยุด ถ้านำเซ็นเซอร์ออกมา มอเตอร์ก็จะหมุนต่อ ถ้านำเข้าไปเจอสีขาว มอเตอร์ก็จะหยุด ทดสอบการทำงานของ VR ปรับ VR ต่ำสุด มอเตอร์จะไม่หมุน ถ้าปรับ VR สูงสุด มอเตอร์จะหมุนต่อและเซ็นเซอร์จะตรวจจับไม่ได้ ถ้าปรับปานกลางก็จะพอดี ถ้าเจอสีขาวมอเตอร์ก็จะหยุด ทดสอบการทำงานอีกครั้ง ขอบคุณครับ